สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thank God
Thanks God it's Friday
ก็วันนี้เนี่ยเราเป็นการเดินทางทริปใหม่ทริปหนึ่งนะครับผมนะ
ในช่วง
ในช่วงสงกรานต์นะครับอยู่สงกรานต์นะก็ประเทศที่เราจะไปเนี่ยก็คือเป็นอังกฤษนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะ
หยุดยาวสงกรานต์ อืม
ก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะเข้าไปที่แล้วหรือว่าเราจะแวะไปที่จุดดูเครื่องบินนะครับ ซึ่งเราไม่เคยไปเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
อืมเนาะตอนนี้เราต่อคิวโหลดกระเป๋าอยู่นะครับสายการบินที่เราจะบินเนี่ยก็คือเป็นสายการบินกาตาร์
คาตาร์
คาตาร์นะครับ
กาตาร์
คาตาร์แอร์เวย์นะครับผมนะ
กาตาร์แอร์เวย์
โอเคก็ตอนนี้เนี่ยเวลาถึงอยู่ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับผมวันนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันที่เก้าใช่ป่ะเก้าเมษายนนะครับผมซึ่ง
เมษา ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันปิดเลยรถค่อนข้างติดมาก
ใช่ค่ะยังไม่ทันปิดยาวเลย
เนาะ ใช่บ่ายสามนี่ก็ถือว่าติดแล้วนะคนค่อนข้างเยอะนะครับที่
มาก่อนนะเนี่ย
airport วันนี้นะโอเคแล้วเดี๋ยวเรา warp ไปต่อก็วันนี้นะครับเรามีเวลาเหลือหลังจากโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็จะมาดูที่บริเวณดูเครื่องบินนะครับ
วิธีการขึ้นมาบอกหน่อยสิ่คะ
ซึ่ง อยู อยู่ชั้นหกนะครับผมคือเราไม่เคยมาเลย
อยู่ชั้นหก ใช้ลิฟต์ตัวตรงกลางค่ะลิฟต์ลิฟต์แก้ว
คือ อ่าใช้ลิฟต์ ใช้ลิฟต์ประมาณแถว P นะครับแถว P นะครับก็ขึ้นมาเนี่ยประมาณชั้นกดลิฟต์มาชั้นหกนะครับผมแล้วก็
กดลิฟต์มาเลยค่ะ
ใช่แล้วมันก็จะมีทางที่เรากำลังเดินอยู่นี่นะครับ
แล้วก็พอออกจากลิฟต์ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
ใช่นะครับ
ค่ะก็จะเจอป้ายก็จะเขียนไว้ว่าบริเวณดูเครื่องบินนะคะ
ก็กำลัง อืมใช่ครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยคนเขาชอบมาถ่ายละครกันเนาะ
เหนื่อยหอบ
ก็ข้างบนเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับเพราะว่าใกล้หลังคานะครับผมนะเนี่ยติดหลังคาเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมาถ่ายละครกันเยอะนะเนาะนี่แถว P แถว P นี่ดูข้างล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราถ่ายไปให้ดูแล้วกันนะ
สี่ห้า
ห้า นะครับผมคือตอนนี้เรามาถึงก่อนประมาณ สี่ เอ่อสามสิบนาทีเนาะเกตก็ยังเลยยังไม่เปิดนะครับผมนะ
ใช่ สบาย
เลยสบายๆแล้วหลังจากที่ออกจาก ออกจากเราเมื่อกี้นะครับผมก็เลยเดินค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็นะก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาก่อนนะครับเข้าใจว่าใช้เวลาน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะจำเวลาไม่ได้นะค่รับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากโดฮาก็รอเวลาเปลี่ยน
ใช
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที
ส่นามบินสกอตแลนด์เอดินบะระค่ะ
อ่าเอดินเบอร์นะครับผมก็สภาพหลังจากบินทั้งหมดเนี่ยถ้ารวม transit เนี่ยก็คือสิบห้า
สิบ อ่า
ชั่วโมง
หนาวมาก
นะครับ สิบห้า ชั่วโมง
Long flight สุดๆ แล้วก็ปวดหลังสุดๆ
นะ ใช่ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิประมาณลบสององศานะครับตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะตอนนี้ยังอยู่ข้างในอยู่ยังรู้สึกเย็นเลยตอนนี้แค่เปลี่ยนชุดเป็นลำรองเฉยๆเดี๋ยวต้องรอกระเป๋าก่อนนะครับผมก็ ที่นี่ต้องบอกตรงว่าตมแปลกมากเขาไม่ค่อยซีเรียสนะผมผมมองว่า
กดเบาๆ
ใช่ปกติเนี่ยตมเนี่ยเขาไม่ค่อยให้เข้าทีเดียวพร้อมกันสองคนแต่นี่เรียกไปทีเดียวสองคนเลยนะครับ
ก็คือเรียกไปเป็นคู่
เรียกไปเป็นคู่เลยนะครับถ้าเกิดมาด้วยกันก็เรียกเป็นคู่เลย
มาด้วยกันเนาะแต่ถ้าไม่มาด้วยกันก็คือแบบ
ใช่คือทุกครั้ง
one by one ได้นะคะ
ใช่ไปผ่านที่อื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเห็นว่าจะเรียกเป็นอย่างนี้นะแต่นี้เขาก็ค่อนข้างใจดีเขาก็แบบถามนิดหน่อยว่าอยู่ยังไงบ้างก็ถามว่ามากรุ๊ปทัวร์หรือเปล่าเราก็บอกว่าใช่นะครับผมว่าก็สแตมป์ผ่านเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้รอกระเป๋าซึ่งรอกระเป๋าตอนนี้นานมากนะครับรอประมาณยี่สิบนาทีแล้วยังไม่ได้เลยนะไม่รู้แม่งตอนแรกคิดว่าสุวรรณภูมิเนี่ยช้าที่สุดแล้วปรากฏว่ามีที่ช้ากว่าสุวรรณภูมินะครับ
ใช่ จริงค่ะ
<laughs> นะ
เดี๋ยว
ก็ โอเคเดี๋ยวเรา
เราไปปะทะอากาศหนาวข้างนอกกัน
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปปะทะอากาศหนาวข้างนอกตอนนี้รอกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคแล้วเจอกัน
บาย